แล้วตรงไหนขอบ
ครับ
เสียช่วยเติมให้หน่อยข้าง
ตอนนี้นะครับ
แล้วไม่ใช่
ที่ซอยภูมิจิตนะฮะ สำหรับลูกค้าคนพิเศษนะครับคือปั๊มน้ำของมิตซูนะฮะ เกิดการรั่วซึมเราก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเพราะตอนนี้เรามารีโนเวทนะฮะจัดสวนเล็กๆตอบสนองความต้องการของลูกค้าครับผมท่อตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ฮะ ก็จะใส่เป็นฝาตะแกรงเหล็กนะครับ จะได้มองเห็นน้ำไหลอะไรดีๆฮะนี่ก็คือบ้านเก่าของของเจ๊เขานะฮะ อยู่ตรงซอยภูมิจิตนะครับนี่เราได้มีโอกาสเจ๊เขาให้ให้มาทำสวนนะฮะเนี่ย
รูเดียว
นะครับเป็นสวนหย่อม เรายินดีตอบสนองความต้องการลูกค้าได้เสมอครับเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะเป็นสวนหย่อม พวกหญ้าพวกเทียมพวกหญ้าหญ้าจริงเลยฮะเราก็ไปหาซื้อมาให้ มาจัดให้นะครับเป็นสวนหย่อมเล็กๆลูกค้าจะไว้ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ครับตอบสนองความต้องการของท่านพระเจ้าอยู่หัวเลยนะฮะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ยนะครับ นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวต่อไปจะทำรั้วตรงนี้ฮะปลูกถั่วฝักยาวครับผม นะครับ มีความสุขอยู่ในบ้านนะฮะผมว่า เนี่ยฮะของเก่าๆผมเอามาทำ นะดูไม้สักทั้งนะฮะไม้ดีๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ลูกค้าก็บอกเสียดายมากผมก็เป็นคนเสียดายเหมือนกัน เนี่ยฮะไอเดียของเจ๊เขาเนี่ยเป็นที่ที่พักเล่นเราก็อะแดปความต้องการเลยฮะเราก็เสริมเหล็กเข้าไป นะเอาไม้ไปขัดลงแลกใหม่สวยงามเลยครับ นะฮะ ถ้าปล่อยทิ้งไปหรือเอาไปขายก็ไม่มีประโยชน์ครับไม้ยังไงก็อยู่เป็นร้อยๆปีได้สบายครับ นะครับเดี๋ยวผมรายงานใหม่นะครับ
นี่หกสิบสามปีแล้ว
รับรองได้ว่าปรีชาคอนสตรัคชั่นเนี่ยฮะตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ตลอดครับ ขอให้เรียกใช้เรานะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่นะครับ เนี่ยบ้านที่ซอยภูมิจิตบ้านของอาเจ้เขาฮะหลังลุมพินีนี่เองฮะซอยภูมิจิตนะฮะ นะครับเรียกใช้ผมฮะผมไปทั่วไทยครับ ใจถึงพึ่งได้ครับราคาปกติเป็นกันเองฮะ ยิ่งลูกค้าให้งบมายิ่งสบายใจเราทำให้เสมอฮะขอให้ได้ค่าแรง นะครับขอบคุณครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก ศูนย์ สี่ครับสวัสดีครับ